ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้ดาบไอแลนด์นั่นเองนะ ที่ผ่านมาก็ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลย ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมเบื่อเกมนั่นเองนะ ช่วงนี้เหงาๆก็เลยกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม สำหรับดาบไอแลนด์เนี่ย มันก็เป็นอาวุธที่หาใช้ยากนะ เพราะว่าไม่มี drop ตามโทเทมปกติทั่วไป ส่วนใหญ่เนี่ยการใช้งานเนี่ย มันจะได้มาจากพวกแผ่นป้าย Demonic ที่อยู่ map นั่นเองนะ หรือจะเป็นพวกดันต้นไม้หรือว่าป้ายงูใหม่ๆก็ได้ ในส่วนของการใช้งานเนี่ย ผมมองว่าเป็นอาวุธที่ยังใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะ ทำไมถึงใช้งานจริงไม่ได้ ผมจะไปพูดท้ายคลิปแล้วกัน ช่วงต้นคลิปเนี่ยผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ skill แล้วก็เทคนิคการใช้งานนั้นก่อนเลย โอเคก็ไปดูกันเลย ต่อมาผมก็ขออธิบายรายละเอียด skill เลย skill แรกเนี่ยจะเป็น skill Zephyr Breeze นั่นเองนะ ซึ่งรูปแบบ skill เนี่ย เมื่อกดใช้งานจะเป็นการฟันศัตรูแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะ ซึ่งแอนิเมชันของมันเนี่ยก็ค่อนข้างนานเลย ประมาณ สองถึงสาม วินะ ต่อมา skill ที่สองเนี่ยจะเป็น skill Shadow Strike นั่นเอง จะเป็นการพุ่งไปฟันนั่นเองนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยจะเป็น skill Lunar Burial นั่นเองนะ จะคล้ายกับ skill หนึ่งเลย แต่แอนิเมชันจะช้าลง ก็ถือว่าดีขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการทำ passive skill แล้วก็การ reset skill นั่นเองนะ ซึ่งสาม skill ข้างล่างเนี่ย ผมจะเรียกเป็น skill หนึ่งถึงสาม โดยเรียงจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะ ถ้าเกิดเรากด skill หนึ่งเนี่ย เราจะได้ passive Liminality มานะ แล้วถ้าเกิดกดธรรมดาต่อเนี่ย passive จะเปลี่ยนเป็น Nano Hole แทน ซึ่งจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็ทำให้เราตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เลย หรือเราจะใช้ skill หนึ่งเพื่อเก็บ passive skill หนึ่งแล้วกด skill สามก็จะได้ Nano Hole เช่นกันนะ ประมาณนี้เลย ต่อมาก็เป็นการ reset skill นั่นเองนะ ถ้าเกิดเรากด skill สองเนี่ย แล้วกด skill สามไป มันจะทำการ reset skill สองนั่นเองนะ ก็มีแค่นี้แหละ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาทำ combo skill เลยแล้วกัน combo skill เนี่ย จะเป็นการใช้ skill หนึ่งก่อน ตามด้วย skill สอง แล้วก็ skill สาม reset skill สอง แล้วก็ skill หนึ่ง ประมาณนี้เลย ทุก skill เราก็จะ delay โอเค แล้วระหว่างรอ skill delay เนี่ย เราจะทำอะไรล่ะ เราก็รำกลางอากาศไปเลย skill หนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเรากดโจมตีค้างไว้เนี่ย มันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือผมไม่ได้กดกระโดดนะ แต่ผมกด skill หนึ่งค้างไว้ พอเราลอยขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย ก็ให้เรากดโจมตีค้างไว้ มันมันก็จะเป็นการรำกลางอากาศเลย โอเค เริ่มทำ combo กันเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่งค้าง ลอยแล้วก็รำเลย เมื่อกี้เหมือนผมจะติดพื้นนะ เลยไม่รำ เอาใหม่ สาม หนึ่ง สอง สาม สอง แล้วก็หนึ่ง ค้างไว้ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลงมาแล้วก็ combo เหมือนเดิมเลย วน loop สาม สอง สาม สอง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็รำเลย ประมาณนี้นั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวผมไป test กับ เอ็น พี ซี เลยแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอ เอ็น พี ซี แล้ว เดี๋ยวเราเรามาเริ่ม test skill กันเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูที่ passive ดวงดาวของดาบไอแลนด์เลย passive สี่แต้มเนี่ย จะเป็นการลด cooldown skill หนึ่งนะ ลง ศูนย์จุดห้า วิ สามารถอัพเพื่อลด cooldown ได้อีก passive ห้าแต้มเนี่ย จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ passive นาโนโฮนะ ก็คือ passive ที่เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพิ่มขึ้น สอง วิ สามารถอัพเพื่อเพิ่มระยะเวลาได้อีก แล้วก็ passive หกแต้มเนี่ย จะเพิ่มระยะเวลาของ Lifesteal เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินาที หลายคนก็สงสัยนะว่า Lifesteal เนี่ยคืออะไร ในรายละเอียด Lifesteal เนี่ย มันบอกว่าจะกลายเป็นสายรุ้ง แล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้น ซึ่งเท่าที่ผมดูก็คือ passive สองเนี่ย ร่างเราจะกลายเป็นร่างสายรุ้งนะ ก็คือจะกัน damage ทุกอย่าง แต่ผมจะกดให้ดูนะ passive มันจะเด้งขึ้นมาแค่วิเดียว ผมทุกคนน่าจะมองไม่ทันเนี่ยแต่ผมจะขึ้นภาพให้ดู โอเคประมาณนี้เลย แต่ผมขึ้นภาพให้ดูนะว่า passive มันมีอะไร นั่นแหละ โอเคก็จะเป็นร่างสายรุ้งนะ นั่นแหละ จะเพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้นหนึ่งวินาที ประมาณนี้เลย ช่วงท้ายคลิปเนี่ย ผมก็จะมาสรุปการใช้งานของดาบไอแลนด์นั่นเองนะ ในช่วงต้นคลิปเนี่ย ผมได้พูดไว้ว่าดาบไอแลนด์เนี่ย มันใช้งานจริงไม่ได้ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ผมพาไปดูที่ Request ก่อน ในส่วนของ skill เนี่ย skill อัปเกรดของมันอย่างเช่น Zephyr Bridge กับ Shadow Stake เนี่ยสอง skill นี้มีใน Request แต่ไม่มีให้ drop ใช้งานทั่วไป มันเลยกลายเป็นอาวุธที่ไม่มีความสามารถพิเศษนั่นเองนะ ถ้าเกิดเทียบกับคาตานะเนี่ย ที่มี skill Armor Breaker อัปเกรดที่โจมตี skill โล่เข้า หรือจะเป็น skill ตัดเลือดของหอกก็ได้ ที่สามารถตัดเลือดร้อยเพจได้สองอาวุธนี้เนี่ย มันน่าใช้กว่าเยอะ ก็ต้องรอในอนาคตนะว่า skill อัปเกรดของมันเนี่ย จะมาในรูปแบบไหน ต่อมาเลยก็เรื่องของ skill หนึ่งนั่นเอง skill หนึ่งเนี่ย มันเป็น skill ที่แอนิเมชันค่อนข้างนาน ประมาณ สองวิได้นะ สองถึงสามวิได้ ซึ่งไม่มี Impervious ไม่มีอมตะ ไม่มีอะไรเลยนะ
Wow.
ถ้าเกิดเราไปใช้งานจริงเนี่ยใน พี วี พี ถ้าเกิดเราโดนสวนมามันก็เจ็บหนักได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดเราใช้ในการตีบอสเนี่ย ผมมองว่ามันช้านะ แอนิเมชันเนี่ย ก็มีประมาณนี้แหละ ในส่วนของ skill หนึ่ง โอเค คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคน